เรื่องย่อ Club Friday The Series 7 เหตุเกิดจากความรัก ตอน รักลวง โดยเรื่องราวรักลวง เริ่มต้นจากเอยอกหักจากแฟนเก่าที่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เพราะเขาทิ้งเธอไปมีคนอื่น เอยหันหลังทิ้งทุกทิ้งทุกอย่างเพื่อจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง จนวันที่เอยได้มาทำงานที่ใหม่ เอยได้พบกับบดินทร์หัวหน้างานที่อายุแก่กว่าเอยถึง สิบหก ปี และที่สำคัญ บดินทร์แต่งงานมีครอบครัวแล้ว เอยเองรับรู้เรื่องที่บดินทร์มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่บดินทร์ก็เข้ามาทำให้ชีวิตของเอยสดใส จนเอยรู้สึกอบอุ่นใจมากขึ้น เอยจึงยอมสมัครใจคบหากับบดินทร์อย่างหลบๆซ่อนๆ จนถึงขั้นมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง โดยที่เอยรู้ดีว่าบดินทร์แต่งงานกับปิ่น ร่วม ยี่สิบสอง ปี และมีหนิงเป็นลูกสาวหนึ่งคน แต่หารู้ไม่ว่าเอยกำลังถลำลึกและตกอยู่ในห้วงของรักลวงที่บดินทร์สร้างขึ้นมา รักลวงใจจะลงเอยอย่างไร ห้ามพลาดใน Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอนรักลวง ที่ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่ม ทางช่อง GMM Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอนรักลวง เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอนรักออนไลน์ โดยเรื่องราวรักออนไลน์เริ่มต้นที่เอ ผิดหวังรุนแรงกับสามีเก่าที่เลิกรากันไป เหลือทิ้งไว้เพียงลูกสาวคนเดียว เอตัดสินใจทิ้งความหลังแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการโหมทำงานหนัก เพื่อจะเลี้ยงดูลูกสาวให้ดีที่สุดตามลำพัง แต่ลึกๆ เอกลับรู้สึกเหงา เธอจึงหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของเกมออนไลน์ ที่ช่วงแรกเธอสมัครใช้งานในนามของผู้หญิง แต่เมื่อมีหนุ่มๆเข้ามาคุยกับเธอมากขึ้น เธอตัดปัญหาด้วยการเปลี่ยน ไอ ดี เกมเป็นผู้ชาย เพื่อเข้าไปเล่นเกม และพูดคุยให้คลายเหงา จนวันหนึ่ง เอได้คุยกับลุง ผู้หญิงรุ่นน้องคนหนึ่งที่เข้ามาทักทายเธอทุกวัน ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มก่อตัวสนิทสนมกันมากขึ้น ลุงเปิดเผยตัวตนกับเอทุกอย่าง แต่เอต้องปกปิดสถานะของตัวเอง รักออนไลน์ครั้งนี้จะทำให้ความรักของเอและลุงสมหวังหรือไม่ ห้ามพลาดใน Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอน รักออนไลน์ ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มทางช่อง GMM เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอน คนขี้เบื่อที่รักเธอ คนขี้เบื่อที่รักเธอ เป็นเรื่องราวของพลิกและตุลที่คบหาเป็นแฟนกันมาร่วม ห้า ปี เหมือนคู่รักทั่วไป ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการนอกใจ ไม่เคยทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกาย ไม่เคยแม้แต่จะโต้เถียงกัน พลิกเป็นคนดีที่รักตุลสุดหัวใจ และเป็นคนดีที่เหมือนเดิมทุกวัน ทั้งกินข้าวสถานที่เดิม กินอาหารแบบเดิม ดูหนังที่เดิม โทรปลุกในเวลาเดิม มันกลับทำให้ตุลเริ่มเบื่อที่พลิกเหมือนเดิมทุกวัน ทั้งที่ตุลเองก็รู้ดีมาตลอดว่าพลิกรักเขามากแค่ไหน แต่สุดท้ายตุลก็เป็นฝ่ายขอเลิกกับพลิก ด้วยเหตุผลที่ว่าเบื่อที่พลิกเป็นเหมือนเดิม แต่ถ้าความเหมือนเดิมคือสิ่งที่น่าเบื่อ แต่สิ่งที่เหมือนเดิมมีค่าที่สุดก็คือพลิกรักตุลมากมาย ท้ายสุดความรักจะชนะความขี้เบื่อได้หรือไม่ ห้ามพลาด Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอน คนขี้เบื่อที่รักเธอ ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มทางช่อง GMM The Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอน คนขี้เบื่อที่รักเธอ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอน รักลองใจ เรื่องราวของรักลองใจ เริ่มต้นจากพลอย สาวสวย สุดมั่น ทนเห็นเตย เพื่อนรักถูกพิน เด็กสาววัยมัธยมที่ไม่มีอะไรเทียบเท่ากับเตยได้เลย มาแย่งคนรักของเตยอย่างการไป พลอยจึงพกความมั่นใจมาเต็มร้อย เข้าไปทำความสนิทสนมกับพิน เพื่อหวังจะช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อน แต่เธอกลับพบว่าพินเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาที่น่าสงสารคนหนึ่ง พลอยจึงคิดลองใจเรื่องรักครั้งนี้ ด้วยการวานให้เจ แฟนของเธอเข้าไปทดลองจีบพิน เพื่อลองใจพินว่าจะเป็นเด็กเป็นเด็กไม่ดี คิดแย่งผู้ชายของคนอื่นอย่างที่เตย เพื่อนของเธอพูดไว้หรือไม่ โดยที่เจ แฟนของเธอและความรักของเธอเป็นเครื่องมือทดสอบ แต่ความมั่นใจของพลอยก็ต้องกลายเป็นความหวั่นไหว เมื่อเจ คนรักของเธอเริ่มมีใจให้กับพิมพ์มากพินมากขึ้น จนทำให้เจไม่มั่นใจในความรักของพลอย สุดท้ายแล้วรักลองใจครั้งนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเป็นแค่รักลองใจ ห้ามพลาด Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอน รักลองใจ ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่ม ทางช่อง GMM เริ่มตอนแรก เสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอน รักแท้มีจริง เรื่องราวของรักแท้มีจริงเป็นเรื่องราวของเธอที่ใช้ชีวิตอยู่กับสามีสุดที่รักอย่างมีความสุข แต่วันหนึ่งร่างกายของเธอผิดปกติหลายอย่าง จนความทรงจำของเธอค่อยๆเลือนลางไปทีละนิด จนหมอบอกกับสามีของเธอว่าเธอมีเนื้องอกชิ้นใหญ่อยู่ที่ต่อมไร้ท่อในสมอง หลังจากผ่าตัดไปได้ไม่นาน เธอรอดจากความตาย แต่ความทรงจำของเธอก็ยังคงจางหาย เธอต้องทนทุกข์ทรมาน รักษาร่างกายอย่างลำบาก ซึ่งตลอดเวลานั้นคนที่อยู่เคียงข้างเธอก็คือสามีของเธอเพียงคนเดียว กำลังใจจากสามีของเธอและการดูแลอย่างดีที่สุดของเขาเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เธอยังคงดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขด้วยรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา รักแท้ที่มีอยู่จริงจะเยียวยาให้เธอกลับมาเป็นปกติได้หรือไม่ ห้ามพลาดใน Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรักตอน รักแท้มีจริง ที่ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่ม ช่อง GMM เริ่มตอนแรก เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรัก ตอน HOME เรื่องราวของ HOME เริ่มต้นจากเธอ สถาปนิกสาว บังเอิญได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง จากการทำโปรเจกต์งานด้วยกันงานหนึ่ง หลังจากโปรเจกต์นั้นจบไป เขาพยายามสานสัมพันธ์กับเธอ ด้วยการเข้ามาทำตัวสนิทสนม พูดคุย โดยใช้เหตุจากการที่เขากำลังจะซื้อบ้าน แต่งบ้านมาเป็นข้ออ้าง ช่วงแรกเธอไม่ได้คิดอะไรกับเขาเป็นพิเศษ แต่เขาก็ไม่ละความพยายาม จนกลายเป็นคนรู้ใจ บ้านที่เขากำลังซื้อและตกแต่ง เธอก็เป็นคนช่วยทำทุกอย่าง เพราะเชื่อในคำพูดของเขาที่บอกว่า บ้านหลังนี้คือบ้านของเราในอนาคต จากคนที่สม่ำเสมอ ใส่ใจ เขาก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม และกลับมาขอลดสถานะให้เป็นพี่น้องเพื่อนร่วมงานกันเหมือนเดิม บ้านสวยงามที่เธอวาดฝันจะได้อยู่กับเขา และเป็นบ้านที่เธอลงมือตกแต่งด้วยตัวเอง สุดท้ายบ้านหลังนี้เธอกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันจริงๆหรือ เกิดอะไรขึ้นกับความรักของเธอกับเขา ห้ามพลาดใน Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรักตอน HOME ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่ม เริ่มตอนแรก สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรักตอน รักต้องเลือก รักต้องเลือกเริ่มต้นจากเธอและเขาที่คบหากันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม เขาเป็นนักเรียนนายร้อย รักความรักของทั้งคู่เป็น puppy love วัยใส จนวันที่ทั้งคู่เรียนจบ เป็นหนุ่มในเครื่องแบบหล่อเหลา มีสาวๆเข้ามาชอบมากมาย แต่เขาก็ไม่คิดจะยุ่งกับใคร ยังคงรักเธอเพียงคนเดียว ทั้งๆที่ไม่ได้รับการยอมรับจากแม่ของเขา และน้องสาวของเขาเลยก็ตาม เธอมั่นใจในความรักของเขามาตลอด จนถึงวันที่เธอและเขาแต่งงานกัน และเธอเข้าไปอยู่ในครอบครัวของเขาในฐานะลูกสะใภ้ และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเขาล้มป่วยลงด้วยอาการเส้นโลหิตในสมองแตก กลายเป็นคนพิการ อย่างกระทันหันในคืนฉลองครบรอบแต่งงาน ทำให้แม่และน้องสาวของเขาพยายามกีดกันเธอออกชีวิตจากชีวิตของเขา เธอจะอดทนกับความรักครั้งนี้ของเธอได้นานแค่ไหน ความรักที่ต้องเลือกครั้งนี้จะลงเอยเช่นไร ห้ามพลาดใน Club Friday The Series เจ็ด เหตุเกิดจากความรักตอนรักแท้มีจริง รัก รักต้องเลือกที่ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่ม เริ่มตอนแรก เสาร์ที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า